สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ หัวข้อวันนี้คือออกกำลังกายตามไอดอลเนี่ยอันตรายถึงชีวิตนะก็คือตายได้ หัวข้อวันนี้นี่ค่อนข้างโหดหน่อย dark มากเลยนะครับ โอเค เนื้อหาวันนี้ก็คือสาเหตุที่ว่าทำไมเราต้องเอ่อทำไมถึงต้องแบบออกกำลังกายตามเขาแล้วถึงจะอันตรายต่อชีวิต ใช้คำว่าอันตรายถึงชีวิตนี่คือไม่เวอร์จนเกินไปนะทุกคนคือตายได้จริงๆนะครับ อันดับแรกสังเกตไหมพวกโปรแกรมออกกำลังกายในเน็ตเนี่ยมีเยอะมากเลย แล้วก็ยิ่งแบบไอดอลนะ แต่ละคนก็จะมีไอดอลในการออกกำลังกายของแต่ละตัวเองเนี่ยไม่เหมือนกัน ซึ่งพี่ก็มีของพี่นะ แล้วไอดอลของเราเนี่ยออกกำลังกายแบบไหน เราก็อยากจะออกตามมันเป็นเรื่องปกตินะครับ แต่สิ่งที่เราต้องดูก็คือ เราต้องเข้าใจร่างกายตัวเองก่อนว่าเรามีร่างกายที่พร้อมจะออกกำลังกายตามโปรแกรมได้หรือเปล่า เพราะว่าบางคนเนี่ยที่เป็นไอดอลเราหรือว่าเป็นเอ่ออินฟลูเอนที่เราติดตามนะครับ คือพวกนี้คือมืออาชีพ ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่นะจะเป็นมืออาชีพก็คือเป็น fitness model หรือไม่ก็เป็นนักเพาะกายนะครับ ซึ่งเขากับเราเนี่ยคนละอย่างกันเลยนะ คือคนละโลกกันเลย ร่างกายก็ไม่เหมือน หน้าที่การงานก็ไม่เหมือน ประสบการณ์ก็ไม่เหมือน ความมีวินัย อัตราการเกร็งกล้ามเนื้อ ความอึดนู่นนี่นั่น ทุกอย่างไม่เหมือนกันเลยนะครับ คือเราเลเวลนี้เขาเลเวลนี้ ซึ่งมันออกจะห่างกันมากเลยนะครับ ที่ต้องบอกว่าเราไม่เหมือนกัน เพราะว่าคือ fitness model หรือว่านักเพาะกายเนี่ยงานของเขาคือฟิตหุ่น การที่เขาต้องกินเป๊ะเป๊ะเป๊ะทุกอย่างแล้วหุ่นเขาดู lean คือหุ่นเขาน่าดูพูดอย่างนี้ดีกว่า เมื่อมาเทียบกับเราเนี่ยซึ่งเราเป็นคนธรรมดามากเลยนะ เราก็มีงานที่ต้องทำแล้วก็มีภาระต่างๆ ที่เราก็ต้องดูแลนะครับ ซึ่งตรงนี้เป็นสิ่งที่ค่อนข้างลำบาก ถ้าเกิดอยากจะไปทำตามเขาอีกอย่างจะพูดในเชิงของความปลอดภัยเนี่ยไม่ว่าตัวเองจะมีปัญหาอะไรนะ คือมีปัญหาเรื่องข้อต่อมีปัญหาเรื่องข้อเข่าหลุดหรือว่าเจ็บเข่าเจ็บหลังมาก่อน แล้วไปออกกำลังกายตามเนี่ยซึ่งบางท่าเราไม่รู้นะบางท่าเขาไม่ได้บอกด้วยซ้ำว่าออกกำลังกายได้กล้ามเนื้อส่วนไหน แล้วก็ไม่มีการแนะนำว่าสำหรับคนที่บาดเจ็บควรจะเลี่ยงท่าไหนบ้างหรือเปล่าสำหรับโปรแกรมนี้ ซึ่งเราคนธรรมดาเนี่ยที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย แล้วไปออกตามเนี่ยบาดเจ็บแน่นอนนะครับยกตัวอย่างง่ายๆนะบาดเจ็บยังไงที่สามารถตายได้ มีปัญหาเรื่องหัวเข่าไปเล่นขาเล่นหนักมาก แล้วก็ต้องขับรถกลับบ้าน ซึ่งขับรถมอเตอร์ไซค์มา ขับรถกลับบ้านปุ๊บ เอาขาค้ำเนี่ย เอาขาค้ำจังหวะไฟแดงเนี่ย เอาเรียบร้อย ค้ำปุ๊บล้มปั๊บโดนรถเหยียบ ทุกอย่างมันก็เป็นไปได้ถูกไหมหรือว่าหลบนู่นนี่นั่นก็ไม่ได้ เดินก็ล้ม ไม่มีแรงเดินขึ้นบันได หรือจะขับรถยนต์ <laughs> คือทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้สังเกตนะเรื่องอะไรก็ตามที่มันไม่ดีเนี่ยมันมักจะเกิดตอนที่เราเนี่ยอ่อนแอร่างกายเราอ่อนแอไม่ว่าจะจิตใจหรือว่าร่างกายที่เป็นกายภาพถ้าอ่อนแอเมื่อไหร่เนี่ยตายได้ <laughs> ใช้คำว่าตายได้ก็ไม่เวอร์เกินไปนะดังนั้นนะสำหรับทุกคนที่เป็นคนธรรมดานะครับถ้าเกิดเข้าใจตรงนี้นะดูที่ตัวเองก่อนเลยว่าตัวเองเนี่ยมีปัญหาอะไรมีโรคอะไรหรือเปล่าความเจ็บปวดทางด้านร่างกายหรือเปล่าถ้าเกิดมีนะก็ต้องปรึกษาแพทย์นะที่เป็นแพทย์ของตัวเองเนี่ยถามเขาว่าเราออกกำลังกายได้ไหมออกกำลังกายท่าไหนได้บ้างนะครับวิ่งได้หรือเปล่า cardio ยังไงได้บ้างซึ่ง cardio ก็มีหลายแบบเมื่อเข้าใจปัญหาของตัวเองเนี่ยก็ต้องเข้าใจด้วยว่าหุ่นเราเนี่ยเป็นแบบไหนเราเป็น skinny fat หรือเปล่าผอมลงพุงหรือว่าเป็นหุ่น chubby หน่อยหุ่นหุ่นแบบทรงหมีเราจะได้รู้ว่าโปรแกรมออกกำลังกายของเขาเนี่ยเราควรจะเล่นหนักเบาเท่าไหร่ตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญที่เราต้องมาดูกันนะสำหรับคนที่เป็นมือใหม่มากๆแล้วก็ออกกำลังกายตาม fitness model อยู่ สรุปให้สั้นๆนะก็คืออยากจะออกกำลังกายตามฟิตเนสโมเดลเนี่ยออกได้นะแต่ว่าต้องดูร่างกายตัวเองก่อนว่าเรามีปัญหาอะไรแล้วก็ถามแพทย์ซะว่าออกกำลังกายแบบนี้ได้หรือเปล่าท่านั้นท่านั้นได้หรือเปล่าข้อสองคือต้องเข้าใจด้วยนะว่าตัวเองเนี่ยมีหุ่นแบบไหนเพื่อที่เราจะได้เอาไปปรับใช้กับโปรแกรมออกกำลังกายของไอดอลของเรานั่นเองซึ่งตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะถ้าเกิดใครไม่รู้พิมพ์มาใต้คอมเมนต์เดี๋ยวพี่บอกให้นะครับเดี๋ยวพี่ปรับแต่งให้เองสำหรับวันนี้มีเท่านี้นะถ้าเกิดใครสนใจชอบคลิปแนวนี้ tutorial แบบไม่ต้องตัดต่ออะไรเยอะแต่ว่าเน้นลงบ่อยๆเน้นลงทุกวันนะครับก็คอมเมนต์มาบอกกันได้ถ้าเกิดสนใจเรื่องอะไรอยากรู้เรื่องอะไรนะก็คอมเมนต์มาใต้คลิปแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ